ไม่ สบอารมณ์เลยค่ะทำไมวันดีๆแบบนี้ต้องมาเจอหน้าคนแบบนั้นด้วยเนี่ย คนแบบไหนก็คนที่ไม่ยอมชื่อเขียวยังไงล่ะคะคนแบบนั้นแหละที่ไม่ชอบที่สุดเลยถึงแม้ว่าตัวฉันจะมาเป็นธีมสีม่วงแต่ก็ไม่ใช่ม่วงอันนั้นหรอกนะคะทำหน้าตาน่าสงสารไปฉันก็ไม่ได้รู้สึกสงสารขึ้นหรอกนะคะขอบคุณค่าขนมของนกอ้วนด้วยนะมองหน้าแบบนี้หาเรื่องแน่ๆเลยนายว่าใครหาเรื่องฮะนายนั่นแหละเป็นคนหาเรื่องฉันก่อนเองนี่นะรู้ไหมคะว่ามันเสียเวลานะคะที่นี่นะเป็นห้องสมุดที่เรียกได้ว่าลึกลับแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดด้วยเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้สนใจหนังสือหรือว่าซื้ออะไรสักอย่างในร้านนี้ก็ถอยไปด้วยค่ะมันเกะกะนะหนังสือเวทมนต์เหรอคะถามถูกที่แล้วถึงแม้ว่าฉันจะไม่ค่อยชอบขี้หน้าคุณเท่าไหร่แต่ว่าฉันจะแถลงไข สิ่งนั้นให้กับคุณเองเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงหรือว่ากังวลอยากได้หนังสือเวทมนต์แบบไหนล่ะคะมองทะลุของแบบนั้นเนี่ยไม่มีหรอกนะคะไอเวทมองทะลุที่แค่ชื่อเนี่ยก็บ่งบอกแล้วว่าคุณน่ะจะเอาไปใช้แบบวิตฐานใช่ไหมคะฉันน่ะอาบน้ำร้อนมาก่อนนะคะฉันเจอคนมาเยอะมากทั้งคนที่ดีทั้งคนที่ชั่วแล้วคุณล่ะเป็นแบบแรกหรือว่าแบบที่สองถามมากขนาดนี้ถ้าไม่ซื้อเนี่ยฉันสาบนะคะคาถาอันนี้เนี่ยเป็น ของที่ได้สืบทอดมาจากคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ค่ะเป็นคาถาที่เอาไว้ สาบคนชั่ว มันมีชีวิตด้วยนะคะถ้าเกิดว่าคาถาอันนี้มันสัมผัสถึงคนไม่ดีได้มันจะเป็นสีม่วงล่ะค่ะมันจะเปลี่ยนสีก็ต่อเมื่อฉันรู้สึกปลอดภัยแล้วก็รู้สึกดีกับอีกฝ่ายค่ะแต่น่าเสียดายนะคะ ที่ตอนนี้มันได้เป็นสีม่วงซะได้ อยู่ๆก็รู้สึกว่าเกลียดขี้หน้าน้อยลงกันนะเอาเป็นว่าฉัน จะอนุญาตให้คุณดูของในร้านไปอีกสักพักก็ได้ค่ะสรุปแล้วสนใจกี่อย่างกันแน่ล่ะคะเป็นแบบว่าหนังสือ หลายรูปแบบสิ่งของ ของเก่าในร้านหรือว่าที่กำลังถามอยู่เนี่ยอยากรู้ความลับใดข้างหนึ่งของฉันอย่างนั้นเหรอคะถ้าเกิดว่า ไม่ได้ทำอะไรก็ดีแล้วค่ะเป็นเด็กดีอย่างนั้นเหรอคะอันนั้นเนี่ยฟังดู น่ารักดีนะคะ อะไรกันล่ะคะ ทำไมคุณถึงจ้องตาแทบกระเด็นแบบนั้นล่ะ สายตาเนี่ยดูไม่น่าไว้วางใจเลยนะคะ อะไรนะ ในที่สุดคุณก็จะซื้อหนังสือที่ร้านแล้วเหรอคะ หลังจากที่ฉันเนี่ยคอยพูดปากเปียกปากแฉะ ตอนนี้รู้สึกอยากซื้อขึ้นมาแล้วเหรอคะ เอาเป็น หนังสือ ที่เกี่ยวกับความรักดีไหมคะ ฟังดูดีเลยไม่ใช่เหรอ ในเมื่อ ความรักเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิง ผู้ชาย อายุเท่าไหร่ ก็มักจะเป็นเรื่องราวที่เข้าไป ในหัวใจของคนคนนั้นได้อยู่เสมอเลยนี่นา ไม่มีอะไรที่แย่หรอกนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว การได้พูดออกไปเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่จะทำให้คุณไม่รู้สึกเสียใจที่ได้พูดออกไปนะ ถ้าไม่ยาก เธอให้ฉันได้ไหม ถามกันตรงนี้เลยเหรอคะ ถ้าเป็นที่นี่แต่ตอนนี้แล้วล่ะก็ ชอบที่สุดเลยนะ <laughs> เขินว่าวไปดีกว่าว้าย